สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับจะแสดงการบันทึกสไลด์ PowerPoint ด้วย Add-in ของ Camtasia เมื่อต้องการจะบันทึกสไลด์นะครับให้คลิกไปที่เมนู Add-in จากนั้นก็ไปตั้งค่าต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ปุ่ม Record เพื่อทำการบันทึกนะครับ จากนั้นมันก็จะมีกรอบมุมล่างขวานะครับ เวลาที่เราพูดมันก็จะมีแถบเคลื่อนไหวแบบนี้ อันนี้ก็คือคือแถบของเสียงที่เราพูดนะครับ ถ้าเสียงดังไปนะครับ แถบมันจะเป็นสีแดง เราก็สามารถจะไปปรับลดในส่วนของปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเช็คระดับเสียงพอดีแล้วนะครับ ก็คลิกไปที่ปุ่ม Click to begin recording หรือกดปุ่ม Control Shift เอฟ เก้า เพื่อเริ่มบันทึกก็ได้นะครับ ในขณะที่บันทึกเมื่อเราต้องการจะหยุดชั่วคราวนะครับ เราก็กดปุ่ม Control Shift เอฟ เก้า เพื่อทำการหยุดชั่วคราว และเมื่อต้องการจะบันทึกต่อ เราก็กดปุ่ม Control Shift เอฟ เก้า อีกครั้งเพื่อบันทึกต่อนะครับ เมื่อบันทึกเสร็จนะครับ หรือในช่วงที่เราต้องการจะหยุดการบันทึกแล้วนะครับ สิ้นสุดการบันทึกเราก็สามารถจะกดปุ่ม Escape หรือว่ากดปุ่ม Control Shift เอฟ สิบ ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็จะเริ่มบันทึกนะครับ ก็จะกดปุ่ม Control Shift เอฟ เก้า นะครับ จอตรงนั้นมันก็จะหายไปแล้ว เราก็สามารถจะบันทึกสไลด์ไปได้นะครับ แล้วก็สามารถจะบันทึกสไลด์ไป เมื่อต้องการจะหยุดชั่วคราว กดปุ่ม Control Shift เอฟ เก้า นะครับ เมื่อหยุดชั่วคราวเนี่ย ที่มุมล่างขวามันก็จะมีกรอบปรากฏขึ้นมานะครับ เมื่อต้องการจะบันทึกต่อ กดปุ่ม Control Shift เอฟ เก้า ก็จะเป็นการบันทึกต่อนะครับ ในขณะที่บันทึกไปเนี่ยต้องการจะหยุดเราก็สามารถจะกดปุ่ม Escape ก็ได้นะครับ เมื่อสิ้นสุดการนำเสนอนะครับ มันก็จะมีกรอบตรงนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ Your presentation has ended. What would you like to do? นะครับ ก็คือตอนนี้การนำเสนอสิ้นสุดแล้ว แล้วเราจะทำอะไรต่อนะครับ Stop recording ก็คือหยุดการบันทึกนะครับ Continue continue recording ก็คือจะบันทึกต่อในที่นี้นะครับ จะหยุดการบันทึกนะครับ เราก็คลิกไปที่ปุ่ม stop recording นะครับ แต่ถ้าเกิดเวลาที่ใช้งานจริงๆเนี่ยอาจจะไม่เห็นตัว cursor หรือว่าตัวเมาส์นะครับ ให้เราวนไปเร็วๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ เราก็คลิกไปที่ปุ่ม stop recording นะครับ จากนั้นมันก็จะมีกรอบให้เราตั้งชื่อขึ้นมานะครับ file name เราก็ตั้งชื่อเข้าไปนะครับ เมื่อตั้งชื่อเสร็จเราก็คลิกปุ่ม save จากนั้นมันก็จะมีตัวเลือกปรากฏขึ้นมาอีกว่าเราจะทำอะไรนะครับ Produce your recording อันนี้ก็คือถ้าเราเลือกตัวนี้เนี่ย มันก็จะมีการบันทึกไฟล์อ่ามันก็จะมีการเปิดตัว Camtasia แล้วก็ไปสู่หน้าการเข้ารหัสนะครับ ถ้า เลือก Edit your recording เนี่ย มันก็จะมีการเปิด Camtasia ขึ้นมา จากนั้นก็จะเพิ่มคลิปที่เราตั้งชื่อเอาไว้เนี่ยใน Media Bin นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะคลิก เลือก Edit your recording นะครับ แล้วก็คลิกปุ่มโอเค จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ก็จะมีการเปิดโปรแกรม Camtasia ขึ้นมา แล้วก็ เพิ่มคลิปที่เราบันทึกนั้นเข้าไปที่ Media Bin นะครับ เราก็เพิ่มคลิปวิดีโอเข้าไปที่ Timeline แล้วก็ทำการตัดต่อแล้วก็เข้ารหัสได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนของการบันทึกสไลด์ PowerPoint เป็นวิดีโอด้วย Add-in ของ Camtasia